โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast อยู่กับยุ้ยนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เราควรจะออกกำลังกายก่อนหรือหลังการกินดีหนอ จึงจะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกายได้ดีกว่ากัน คำถามนี้เป็นคำถามที่หลายคนก็คงสงสัยกันอยู่บ่อยๆนะคะว่าเราควรจะกินก่อนหรือว่าควรจะกินหลังดีใช่ไหมคะ เรามาดูผลการวิจัยนะคะจาก University of Bath and Birmingham เขาได้ตีพิมพ์วารสาร Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2019 ค่ะ เป็นการวิจัยที่เกี่ยวกับว่าในคนที่น้ำหนักเกินหรือคนอ้วนนะคะ ในงานวิจัยชิ้นนี้เขาก็พบว่า คนที่ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เราควรจะ ก่อนกินมื้อเช้าดี หรือว่าร่างกายเราจะเผาผลาญไขมันสะสมในเนื้อเยื่อไขมัน และไขมันในกล้ามเนื้อได้มากกว่าคนที่ออกกำลังกายหลังกินข้าวเช้าถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะคะ สาเหตุที่เป็น เหตุนี้เพราะว่าอะไรล่ะ สาเหตุหลักก็มาจากการที่คนออกกำลังกายในช่วงที่เรายังไม่ได้กินอะไรมาก่อนนั้น ตั้งแต่ช่วงเย็นยาวมาถึงตลอดกลางคืนในช่วงที่นอน ระดับฮอร์โมนอินซูลินในเลือดจะต่ำที่สุดเลยนะคะ แต่ไม่ต่ำเท่ากับศูนย์ การที่มีระดับอินซูลินต่ำๆนั้นทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายมีความไวต่ออินซูลินมากขึ้นด้วยนะคะ จึงสามารถดึงเอาไขมันสะสมออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้มากขึ้นค่ะ ในการศึกษาวิจัยนี้นะคะ เขาทำในกลุ่มตัวอย่าง ผู้ชายที่อ้วน หรือมีน้ำหนักเกิน เรียกว่ามีภาวะดื้ออินซูลินแล้วค่ะจำนวน 30 คนนะคะเป็นระยะเวลายาวนาน 6 สัปดาห์ค่ะ โดยมีทั้งกลุ่มที่ควบคุม กลุ่มที่กินก่อนออกกำลังกาย และกลุ่มที่กินหลังออกกำลังกาย เพื่อเปรียบเทียบผลกันนะคะว่าเราควรจะกินก่อนออกกำลังกาย หรือว่ากินหลังออกกำลังกายแบบไหนจะดีกว่ากันนะคะ ข้อสรุปที่น่าสนใจก็คือเมื่อจบการวิจัย 6 สัปดาห์นี้แล้วนะคะ ผลก็คือกลุ่มที่ออกกำลังกายก่อนกินข้าวเช้า จะมีความไวต่ออินซูลินได้ดีกว่าอีก 2 กลุ่มหลังชัดเจนเลยนะคะ นั่นหมายความว่ามันจะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนัก การลดโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน และโรคเรื้อรังอื่นๆนั่นเองค่ะ สรุปก็คือว่าเราก็ควรจะออกกำลังกาย ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยทานอาหาร เพราะว่าตั้งแต่กลางคืนจนถึงช่วงเช้า ภาวะอินซูลินของเราก็จะต่ำ ทำให้เป็นดึงไขมันต่างๆในร่างกายได้ดีกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าใครที่ชอบออกกำลังกายตอนเช้าก่อนทานอาหาร ก็จะเป็นภาวะที่ดีมากในการทำให้เราผอมได้นะคะ เรียกว่าน้ำหนักส่วนเกินของเราก็จะลดลงได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast